สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะเขือนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะทุกคน ก็เดี๋ยวน้องมะเขือจะมาเปิดกาชานะวันนี้ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นตู้ยาเอะนะคะ ก็มีกิจกรรมอะไรเข้ามาเยอะเลยนะ แต่ว่าเออน้องมะเขือจะไม่ค่อยได้อ่านนะคะ เออน้องมะเขือมีสูตรเปิดกาชาอยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนเออลองไปทำดูนะคะ เผื่อว่ามันจะได้ผลกับเออเพื่อนๆเนาะ กิจกรรมอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย มีบอสไลเดนใหม่ด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวนะ น้องมะเขือจะแบบทำตามสูตรน้องมะเขือเลยนะ
かつて
อันดับแรกนะคะ เราต้อง
天空には栄光の王国があった。
ปลดไอ้พวกที่มันเด้งขึ้นมาให้หมดก่อนนะเนี่ย อ่าโอเค รี battle pass แล้วใช่ไหม อืม ตู้ยาเอะนะคะ ก็มากับอาวุธเนาะ มี quest อะไรไหม ขอดูก่อนนะ มันต้องมี quest ใหม่ไหมอะ เดี๋ยวน้องมะเขือจะไปเล่นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นทดลองก่อนนะคะ ตัวนี้มี quest ของยาเอะด้วยเนาะกับไรเดน โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูตัวก่อนนะว่า เออเราแบบรู้สึกชอบ skill มากไหม อุ๊ย แต่ที่แน่ๆคือชุดสวยมากทุกคน โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี น้องมะเขืออินอะไรกับที่เป็นมีความเป็นมิโกะ มีความอยู่ศาลเจ้า มีความญี่ปุ่นมากเลยนะคะ ชอบมาก
姿を残さん。
อุ๊ยโหดนะเนี่ย
姿を残さん。
เออโหด ก็คือปาก
ちょっとビリビリさせないとね。
ปากโทเทมได้สามเนาะ น้องมะเขือจะเล่นกากเลยนะคะเพราะว่า
やみつきにならないでね。
ตัวพวกนี้น้องมะเขือไม่ปกติไม่เล่นเนาะ
姿を残さん。
เออโหดโหดโหด เหมือนมัน combo กันกับแบบ เขาเรียกว่าไงอะ skill เนาะ อุ๊ยตายแล้วแม่สวยมาก
来光へと美しきかな具現化せよ。
แม่สวยมาก ทุกคนน้องมะเขือจะเปิดได้ไหม
姿を残さん。姿を残さん。
อ่ะแต่ไม่เป็นไรเนาะ ขอเช็คอาวุธแป๊บหนึ่งนะ ซุ่มซุ่มดูซุ่มดูเป็นไกด์นะคะ โอเคใส่ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็มี อ๋อ มีสองชิเมนาวะเนาะ เออดี ไอ artifact นี้น้องมะเขือมีเยอะนะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ มีอันดีๆเลยนะ แต่ว่าเออไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเปิดได้ตัวไหม
姿を残さ
ถ้าเกิดว่าเปิดได้ตัวแล้วเราค่อยไปหาของฟาร์มก็ยังทัน
早く投降しなさい。
คือน้องมะเขือ เคยนะคะ เคยหลายครั้งอะถ้าเราฟาร์มของไว้เยอะๆอะเพื่อที่จะเพื่อตัวนี้อะมันมักจะเปิดไม่ได้อะทุกคน มันเป็นแบบมันเป็นเคล็ดของน้องมะเขือเองนะคะ น้องมะเขือก็เลยไม่คิดจะฟาร์มอะไรทั้งนั้นนะ เผื่อว่าจะได้นะ โอเคแล้วก็มารับอันนี้ อารมณ์แบบ อ่าเขาเรียกว่า ไปทดลองเพื่อเปิดเอาฤกษ์นะคะ แบบเหมือนตัวละครจะได้ลงตู้ จริงจริงๆมันลงตู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ถ้าใครแบบเออสนใจลองลองไปทำดูก็ได้นะ เดี๋ยวแบบ เออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้แบบ เออถ้าเปิดได้อะเออเดี๋ยวทุกคนลองดูแล้วกันนะ แบบ เออเปิดได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่พีคมากนะ เพราะว่าน้องมะเขือไม่มีเหรียญล็อกนะคะ แล้วน้องมะเขือก็เป็นคนที่เกลือมาก เกลือแบบเกลือหน้าตู้ที่สุดของที่สุดเลย
次はどこに行くんだ？
เออตอนนี้น้องมะเขืออยู่แมปลับเนาะ น้องมะเขือต้องกลับมา อินาซึมะก่อนนะ
いざ。
โอเค ตอนแรกจริงๆน้องมะเขือว่าจะมาอะไรนะมารับสำรวจนะคะ แต่ว่าเหมือนมันจะตรงกับ quest ที่เราไปรับมาพอดีนะ ก็เลยอ่ะคุยแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ
星と深淵を目指せ。実はつい先日、
เขามีอะไรให้เราไปทำอีกแล้วแหมไพมอนนี่ก็เสนอเราจริงๆเลยนะ
冒険者協会にある特殊な旅人が最も適した人生だろ。
จ้าแม่อาหารบินได้
<laughs> はい、いつもと同じですね。では早速ではありますが、この依頼を引き受け、はい。
โอเค น้องมะเขือจะกดแบบ
では、かん宙域
เอ่อ ข้ามเร็วๆเลยนะคะเพราะว่าน้องมะเขืออยากไปเปิดตู้กาชาแล้วนะทุกคน
ハウンド。はい、そうです。信用が稲妻にとってとても大切。よかったです。このこと。はい。
เออแต่ว่า
そのため、彼、また本件に対し、
กาชานี่คือน้องมะเขือมีเพชรแค่นิดเดียวนะคะคือว่าดองมาจากกิจกรรมที่ผ่านมาเนาะ
冒険者協、ありがとうございます。では、じゅ安心しろ。
แล้วก็จะมีโลที่เขาแจกอะ่ะ เออ คือว่าไม่ไม่ได้เติมนะคะ ก็เลยแบบว่าถ้าเปิดได้ตัวสีทองก็น่าจะเปิดได้แค่ตัวเดียว
星と深
แล้วก็น้องมะเขือไม่มีเลทล็อกด้วย เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่ได้นะทุกคน เออ <laughs> ไม่ได้ก็ถือว่าไม่เป็นไรเก็บเลนล็อกไปรออายาโตะนะคะ เพราะว่าตู้ตู้ถัดไปเนี่ยน้องมะเขือน่าจะไม่เปิดนะ มีไรเดนกับโคโคมิเนาะ แต่ว่าไรเดนน้องมะเขือมี จริงๆอ่ะควรเปิดให้ได้ ซี สอง เนาะ แต่ว่าเออน้องมะเขือมี ซี หนึ่ง แต่ว่าเอาไงดีแบบ เออไม่เปิดหรอกไม่เปิดหรอก เพราะว่าเพชรเราไม่มีนะคะ แล้วเราไม่ได้เติมด้วย แล้วก็โคโคเมียแบบน้องมะเขือไม่ค่อยเล่นตัวน้ำนะคะ ถึงจะโหดมากแต่ว่าคือถ้าได้ก็ดี แต่ว่าปกติแล้วน้องมะเขือไม่ค่อยเล่น น้องมะเขือจะเล่นตัวน้ำแข็ง แล้วก็จะเล่นตัวหิน เออสายฟ้าอะไรแบบนี้เล่นนะคะ อืม อาจจะรอแบบ รออีกทีนึงตัวไฟตัวใหม่เลยอะเออ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดตัวน้ำนะ มันเล่นแบบมันในความรู้สึกน้องมะเขือเหมือนมันเล่นยากนิดนึงนะคะ อันนี้คือน้องมะเขือก็มาเก็บพวกเหรียญในการน้ำชาก่อนนะ
この同点も。
คืออย่างที่บอกนะคะ สูตรของน้องมะเขือคือจะเคลียร์ทุกอย่างที่มันเด้งเตือนขึ้นมาให้มันแบบหายไปหมดก่อนนะ
同点についてのご質問です。
ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชานะคะ
この同点。
อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง เออมีอะไรมาใหม่เหรอ เดี๋ยวน้องมะเขือคงไม่ซื้อหรอก คือน้องมะเขือมีช่วงแรกๆที่แบบกาน้ำชาเข้าใช่ไหมแล้วมาตกแต่งบ้านอะเออตอนนั้นสนุกนะ แต่ช่วงนี้คือขี้เกียจมากแล้ว คือแค่ทำ quest รายวันนี่ก็ เออ ก็เอื่อมแล้วอะแล้วกิจกรรมมันบีบให้เราต้องทำด้วยน้องมะเขือก็เหนื่อย เออแต่ว่า map ล่าสุดอะทุกคนที่เป็น map ลับที่มันอยู่ใต้ใต้อะไรอะใต้น้ำวนตรงเกาะเงือกอะคือแบบสนุกมากเลยนะ
同点につい
map นั้นน้องมะเขือชอบมันดูโบราณมีความอารยธรรมมีความแบบซุ้มประตู The Lord of the Ring อะน้องมะเขือชอบมากมันดูโอ้มันดูดี มันดูขลังนะคะ ไหนดูซิ โอเค เดี๋ยว น้องมะเขือจะต้อง อืมเปลี่ยนตัวละครก่อนนะคะ อันนี้คือทีมหลักที่ปกติน้องมะเขือจะใช้นะคะ ก็เป็น My Lover <laughs> ก็ Ganyu เนี่ยเป็นตัวหลักสุดๆเลยทุกคน แล้วก็ zhongli เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ท่านพี่เนี่ยแบบว่า เป็นท่านมหาเทพในการคุ้มภัยคุ้มหัวนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มี zhongli อะ Ganyu น้องมะเขือตายดับอนาถอืม ส่วนคาซึฮะก็เล่นสนุกมากเลยทุกคน เออ เล่นเล่นมันเล่นดี ไรเดนเนี่ยต้องบอกว่า น้องมะเขือเอามาเสริมเพื่อให้ธาตุมันมีการแบบว่าช็อตอะไรกันเฉยๆอ่ะ เออ ต่อไปนี้จะเป็นสูตรของน้องมะเขือนะทุกคน น้องมะเขือจะใช้ตัวนักเดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปเปิดกาชานะ อันดับแรกนะคะ เราต้อง ไปดูดซับพลังงานธาตุไฟฟ้าจากเสาหลักตรงนี้ก่อน อืม ถ้าเกิดว่าเราเราดูดมาแล้วใช่ไหม เรามายืนให้ให้มันเรืองแสงนะคะ แล้วก็แบบทำทีว่าคุยคุยกับตรงนี้นิดนึง อันอันนี้เป็นสูตรเลยนะทุกคน สูตรที่ใช้ในการเปิดกาชาในแพทญี่ปุ่นอะแล้วมัน work นะคะ ก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปที่ศาลเจ้านะคะ ทำการไปสวดมนต์ขอพรนิดนึง คือน้องมะเขือรู้สึกว่านักเดินทางเนี่ยเป็นอะไรที่ดวงดีที่สุดแล้วตั้งแต่เคยใช้เปิดมา อืม จริงๆทุกคน แล้วแบบเหมือนสูตรมันประมาณว่า เออ นักเดินทางเนี่ยเขาจะแบบว่า เหมือนมาฉายเดียวอ่ะ เผื่อว่าเกมมันจะสงสารนะแบบส่งตัวอะไรมาอยู่กับเราดีๆสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย เวทนาเห็นเรามาคนเดียวเงี้ย อันนี้ก็เป็นเลทที่น้องมะเขือเปิดไว้นะคะ เออเลทที่แล้วตลกมากทุกคน น้องมะเขือได้โมนาหลุดมาเป็นโมนาใช่ไหม เสร็จแล้วเปิดไปอีกประมาณ สองสามโลอ่ะ ก็ได้อายาโตะทุกคน เออไม่ใช่อายาโตะสิ อะไรนะ อิโตะ <laughs> โอ้ยใจไปอยู่อายาโตะแล้วอ่ะ คืออยากได้มากก็เลยแบบ ช่วงนี้พูดอิโตะเป็นอายาโตะทุกครั้งเลยอ่ะ อืม ก็นั่นแหละทุกคนก็ถือว่า อืม น้องมะเขือว่าสูตรน้องมะเขือพอใช้ได้อยู่ ตอนนี้นะ น้องมะเขือจะมาทำเลแล้วนะคะ ก็ที่น้องมะเขือเลือกทำเลนี้เพราะว่า น้องมะเขือเป็นแฟนเรื่องอินุยาชะเทพอสูรจิ้งจอกเงินนะคะ แล้วต้นไม้ตรงนี้มันมีความคล้ายกับต้นไม้แห่งกาลเวลาในเรื่องอินุยาชะมาก มันจะมีเหมือนรอยธนูปักอะจริงๆมันอาจจะเป็นแค่วงต้นไม้หรืออะไรเงี้ย แต่มันแต่มันเหมือนมากทุกคนตรงที่มันอยู่แบบ ศาลเจ้าบ้านคังโงเมะอะน้องมะเขือก็เลยคิดว่าที่นี่แหละทำเลแบบว่าทำเลแห่งจิตวิญญาณนะคะ สายมูเท่านั้นนะทุกคน อ่าตอนนี้นะน้องมะเขือจะมี เพชรยี่สิบโลใช่ไหมคะกับห้าพันกว่าเนาะเราก็มาเปิดเออแบบ ตอนแรกก็เกลือแล้วอะ <laughs> ค่อยๆไปนะคะทุกคนอาจจะใช้เวลานิดหน่อย เอ้ยคือแบบมันยังไม่ถึงเลทมันน่ะน้องมะปกติน้องมะเขือจะเกลือนะคะเอ้ยเหนียวไดโอน่า โอเคโอเคตัวนี้น้องมะเขือยังไม่เต็มนะน่าจะขาดอีกสองตัวถึงจะเป็น ซี หก นะคะตัวนี้ได้มาตัวหนึ่งน้องก็น่าจะเป็น ซี ห้า โอเค อืม กดกดสลับนิดนึง <laughs> เอาเลิกเอาเลิก อืมน้องเผื่อว่าล็อกเลยดีกว่าเผื่อว่าแบบเขาจะเมตตาเมตตา เออสีม่วงอีกแล้วสีม่วง ตัวนี้จะได้อะไรนะ เฮ้ยขอแค่แบบอย่าสีทะลุโลกก็พอแล้วไอตัวสีดาวนี่คือ จะได้ตัวอะไรนะ อ๋อฟีดโอเคโอเคตัวนี้น้องมะเขือแบบมีน้อยมาเอ้าเอ้ยโชคดีจังได้ดาบมาอีกอันหนึ่งด้วยอ่ะ เออรู้สึกว่าก่อนหน้านี้น้องมะเขือน่าจะเปิดไปประมาณแบบสามสิบเก้าโลได้แล้วไหมอ่ะเออจากจากแพทที่แล้วนะคะ โอเค ก็น่าจะก็น่าจะเปิดอีกสักห้าสิบโลไปเลยไหม เราน่าจะเกลือมากอะ ช่วงนี้น้องมะเขือเกลือเกลือ เอ้ยยังเงียบเหงาจริงๆเงียบเหงามากเลยอะ อ๋อโทมัสโทมัสโอเคโอเคโทมัสน้องมะเขือไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่าเออ เขาก็หล่อเท่ดีนะแต่ว่าอืมด้วยความตัวสี่ดาวเนาะเราก็แบบอืมไม่รู้สิเรามีท่านพี่จ้งอยู่แล้วนะท่านพี่จ้งหล่อเท่ที่สุด น้องมะเขือขอมาแบบรูดอันนี้แป๊บนึงเอาเลิกเอาชัยนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าออกเปลี่ยนหน้าเข้าบ้าง เฮ้ย จะมาไหมจะมาไหมทุกคนสีทองมาแล้วสีทองมาแล้วสีทอง ขอโอ้ยน้องน้องมะเขือไม่มีเลดล็อกด้วยอะน้องมะเขือจะได้ไหมทุกคนถ้าเกิดว่าได้นะทุกคนลองไปทำตามนะคะสูตรน้องมะเขือเอ้ยนี่แบบยังไม่รู้เลยอะจะได้ โอ้ยน้องมะเขือจะร้องไห้แล้วอะเฮ้ยทำไมนานจังเลยอะลุ้นจนจะเป็นลมแล้วเนี่ย โอ้ย ได้ไหม โอ้ยทุกคนน้องมะเขือได้ โอ้ยได้จริงๆได้จริงๆโอ้ยน้องมะเขือจะเป็นลมแล้ว ยายเอกค่ะทุกคนยาเอกมิโกะโอ้ยสวยมากแม่โอ้ยน้องมะเขือได้จริงๆทุกคน โอเค โอเคน้องมะเขือได้แล้วได้แล้วเอาแค่ตัวเดียวพอเพราะว่าน้องมะเขือไม่มีกาชาเปิดแล้วนะคะ โอ้ยจะได้แล้วน้องมะเขือขอแคปรูปไว้ก่อนนะแบบดีมากอะโอ้ยทุกคนเฮ้ยขอบคุณสวรรค์น้องมะเขือได้แล้วนะคะเอ้ยเรายังเหลือเพชรอีกนิดหน่อยเราเปิดเล่นสักสิบโลแล้วกันเนาะ ได้ตัวอะไรนะ ขอฟิตได้ไหมอ่ะเหนียวไดโน่าก็ได้อีกแค่ตัวเดียวจะเต็มแล้วอ่ะอยากได้เหนียวไดโน่า โอเค จะตัวอะไรนะอ๋อโทรมาอีกแล้วอ่ะ โอเคโอเคไม่เป็นไร โอ้ยทุกคนน้องมะเขือมีความสุขแล้วค่ะวันนี้ช่างเป็นวันที่ดีมากเลย <laughs> โอเคโอเค เฮ้ย โอ้ยทุกคนลองไปทำตามดูนะคะสูตรน้องมะเขือใช้ได้ผลนะทุกคน เอ้ยเราเปิดไปทั้งหมดกี่รอบอะเมื่อกี้โอ้ยน้องมะเขือไม่ได้นับอะโอ้มันยังไม่รันด้วยอะโอเคโอเค ประวัติมันยังไม่ทันบันทึกเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปดูตัวก่อนละกันนะคะว่าความงดงามของ โอ้ย ยายจะน่ารักปรุกปิกขนาดไหนโอ้ยน้องมะเขือชอบมีความเจมากอะ อุ๊ย เจ๊สวย ทุกคนน่ารักมาก ผมสีชมพูมันยุงยิงอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว น้องมะเขือใจบางมากเลยอ่ะ เดี๋ยวน้องมะเขือขอติดดาวให้เจ๊เขาหน่อยนะคะ โอเค ติดดาวเกือบทุกตัวเลยปะเนี่ยน้องมะเขือ <laughs> เออไม่เป็นไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวอัพเวลหน่อยนะ น้องมะเขือไม่ได้ฟาร์มของเลยอ่ะทุกคน น้องมะเขือต้องหาเวลาไปฟาร์มแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะอัพเจได้ถึงเวลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องมะเขือไม่มีไอตัวอัพขั้นเวลเลยอ่ะ
巫女修行のか。
เออ หรือว่าสูตรการไม่ฟาร์มของเราจะได้ผลจริงๆ เฮ้ยไม่รู้ หรืออาจจะเป็นสูตรที่เราไปไหว้ศาลเจ้า เอ้ย หรือว่าจะเป็นทำเลที่เราไปเปิดอ่ะ หรือว่าจะเป็นตัวนักเดินทาง อ่ะไม่รู้ค่ะทุกคนสายมูต้องเอาทุกอย่างมารวมกันนะ เอ้ยแต่เห็นหลายคนเขาก็มีสูตรมูของเขาป่ะ บางคนก็เป็นแบบเปลี่ยนวอลเปเปอร์อะไรงี้ไหมอ่ะ แต่ว่าน้องมะเขือไม่ค่อยอินกับไอ้พวกแบบนั้นเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่า อืม เอาแบบนี้แบบที่เราถนัดนี่แหละ เออ มีแค่สองชิ้นเองอะ โอเค เนี่ยทุกคนไม่ได้ฟาร์มจริงๆเลยนะ ไม่ได้หลอกเลย มีแค่สองอันจริงๆ ก็คืออัพเต็มที่ได้เวลห้าสิบนะคะตอนนี้
宮司代臨。
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องมะเขือหาเวลาไปตีไอ้ตัวนี้นะ คือไม่ใช่อะไร คือน้องมะเขือยังปลดปลดล็อกมันไม่ถึงเลยอะน้องมะเขือเพิ่งไปถึง map ลับเองอะ มันบอสมันอยู่ที่ map อันนั้นเปล่าใต้ใต้น้ำวนเปล่าไอ้ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวน้องมะเขือจะเปลี่ยนสมุดให้นะคะ สื่อเวทนะ ไปขอยืมของโมนามาก่อน อ่ะ โอเค เพราะว่าเราคงไม่มีเปิดอาวุธประจำตัวหรอกค่ะ เราก็เอาเท่าที่เรามีนี่แหละ อุ๊ย เจ๊คาวาอี้มากเลย ก็วันนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณสายมูทุกท่านนะคะ ที่มารับชม ก็น้องเขือได้สมใจแล้ว ถ้าถ้าชอบกดไลค์ ช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ
姿を残さん。
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้น้องมะเขือขอตัวลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย